สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องช่างไม้อินดี้นะครับวันนี้มี ของเล่นใหม่สำหรับคุณพ่อบ้านนะครับสายช่างสาย ดี ไอ วาย นะครับควรมีติดบ้านไปสักตัวหนึ่งก็ดีนะครับ เป็นเครื่องมือตัวที่ เหมือนจะ ไม่สำคัญแต่ก็สำคัญนะครับช่วยได้หลายอย่างนะครับเป็น ตัวนี้นะครับ เลื่อยชักนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยชักที่ผมค่อนข้างจะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าเคยใช้เมื่อ เกือบสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเป็นรุ่นแบตเตอรี่สิบกว่าโวลต์นะครับเป็นของ Skil นี่แหละครับใช้ตัดเหล็กตัดไม้ ตัดกิ่งไม้ตัดท่อตัดได้หมดทุกอย่างนะครับคือปกติเวลาเราตัดไม้เนี่ยเราจะใช้เลื่อยมือใช่ไหมครับแต่บางงานเนี่ยเราต้องการความเร็วต้องการจำนวนนะครับตัดแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับตัดเหล็กตัดท่อตัดอะไรที่มันจำนวนเยอะๆแล้วบางทีการใช้มือเนี่ยมันเหนื่อยนะครับก็ ตัวนี้เลยครับ เลื่อยชักนะครับของ Skil นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์แล้วนะครับแบตเตอรี่ก็มาพร้อมแท่นชาร์จนะครับพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่คือแบตเตอรี่ดูปริมาณแบตได้นะครับว่าแบตมีเท่าไหร่นะครับกดตรงนี้มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ นะครับขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับก็แท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จก็จะมีไฟบอกนะครับสถานะ อ่ะนะครับตัวนี้ body ค่อนข้างจะจับได้กระทัดรัดนะครับกระทัดรัดถือว่าดูดีแข็งแรงเลยนะครับเป็น brushless motor แล้วนะครับ อันนี้รองรับที่ยี่สิบ โวลต์นะครับก็คือแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเราไม่ต้องพูดเยอะเนาะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยแต่เท่าที่ใช้มาผมว่าผมชอบเลื่อยชักของแบรนด์นี้นะครับ เลื่อยชักผมใช้มาหลายตัวนะแต่ผมว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างจะแบบทำออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าตั้งแต่รุ่นรุ่นก่อนๆแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วละตั้งแต่ เข้ามาในไทยใหม่ๆนะครับตัวนั้นนี่ก็สุดจัดเหมือนกันสิบ สิบใช้แบตเตอรี่สิบ สิบจุดแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดสิบกว่าโวลต์นี่แหละแต่ ตัดเหล็กตัดอะไรได้หมดนะครับรื้อหลังคงหลังคาครับตัวเดียวกินเรียบเลยครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ คือบางทีจิ๊กซอว์เนี่ยมันไม่ถนัดเท่าเลื่อยชักนะเลื่อยชักเนี่ยได้ทั้งตัดทั้งเจาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ใบก่อนนะครับเดี๋ยวนี้การใส่ใบก็จะง่ายขึ้นนะครับมันจะมีหัวแบบนี้นะครับ จับแล้วก็บิดนะครับ จับแล้วก็บิดใส่เข้าไป ใบมีดจะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ใส่ด้าน ด้านนี้ก็ได้นะครับหรือจะใส่กลับด้านก็ได้ อยู่ขึ้นอยู่กับท่าที่เราตัดนะครับวันนี้ผมจะตัดก้มลงนะครับตัดแบบนี้ นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่ม safety ให้นะครับปุ่มล็อกถ้าเราไม่ปลด safety เนี่ยมันจะบีบไม่เข้านะครับต้องกดปุ่มปึ่งครั้งถึงจะบีบได้นะครับอันนี้ไม่ใส่แบต ใส่แบตก่อน มับ ครับปลด safety ปุ๊บ นะครับเนี่ยถ้าล็อกอยู่ปุ๊บถ้าล็อกอยู่มันจะบีบไม่ลงนะครับปลดล็อกก็ นะครับน้ำหนักเบานะครับกระทัดรัดนะครับ body ถือว่าสวยเลยครับสีแดงดำนะครับสวยเท่เลยนะครับ balance ดีนะครับ ตัดได้เจาะได้นะครับตัวนี้ก็เป็นแป้นมีไฟด้วยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี สองจุดนะครับส่องสว่างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับนี่ผมจะ test การตัดให้ดู ก็อันนี้จะเป็นท่อนไม้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ จะตัดให้ดูนะครับ วิธีการตัดก็ เราแค่เอาแป้นตัวนี้นะครับวางลงไปตรงนี้ นะครับวางไปตรงนี้แล้วก็เปิดเครื่อง ครับแล้วกดลง โยกขึ้นโยกลงนะครับ อ่านะครับตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับค่อนข้างจะแข็งมากเลยนะครับ ตัดแป๊บเดียวขาดนะครับอยู่ที่ใบด้วยนะครับใบตัวนี้เป็นใบสำหรับตัดไม้นะครับ ถ้าเราจะตัดเหล็กก็ต้องเลือกใบที่สำหรับตัดเหล็กนะครับใบก็จะมีหลายแบบนะครับอันนี้เดี๋ยวลองใบตัดเหล็กดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองตัดเหล็กดูนะครับ ใบตัดเหล็กส่วนมากจะเป็นใบสีฟ้ากับสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะเป็นใบวีเมนทอนนะตัดเหล็กนะครับก็เหมือนเดิมครับวางไป นะครับตัดได้ขาดเหมือนกันนี่มีดินในนี้ด้วยนะครับ ครับตัดได้ขาดเหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัดท่อนะครับตัดท่อนี่จริงใช้ใบตัดไม้ก็นะครับจะตัดได้เร็วกว่านะครับ ใบตัดไม้ปึ๊บ ใบนี้เลือกให้เหมาะสมกับงานนะครับเราก็แค่เปลี่ยนกดแป๊บเดียวนะครับ จับ อยากเอาช้าๆก็บีบค่อยๆได้นะครับ อยากเร็วๆก็บีบแรง นะครับสามารถบีบเร็วบีบค่อยได้นะครับค่อยๆชักได้นะครับเนี่ย นี่ผมบีบค่อยๆนะ บีบแรงๆบีบค่อยๆนะครับใบก็จะมีให้เลือกหลายเกรดหลายแบบนะครับอันนี้ก็ไปเลือกซื้อกันเอา ไปหาซื้อกันได้นะครับ เท่าที่ใช้มาผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ balance ดีน้ำหนักดีจังหวะชักโอเค นะครับแรงเหลือๆนะครับ นะครับขาดง่ายๆสวยเลยนะครับแรงเหลือๆเลย นะแล้วเครื่องนี้สามารถ
Skill นะครับ
เจาะได้นะครับเจาะลงบนโต๊ะได้นะครับเดี๋ยวเจาะให้ดูเลยแล้วกันเนาะครับเจาะช่องบนหน้าโต๊ะนะครับแล้วก็วางเครื่องอย่างนี้ครับ แล้วกดลง นี่ครับ เจาะได้แล้วนะครับ เจาะได้เลยนะครับสำหรับงานที่เป็นซิงค์น้ำนะครับกล้องก้มดูข้างล่างครับ เห็นใบไหมครับ นะครับแล้วก็ลากได้เลยนะครับ ครับสามารถเจาะได้ตัดได้นะครับหลายวัสดุนะครับอยู่ที่เราเปลี่ยนใบนะครับ เป็น brushless motor นะครับ ใช้งานหนักได้นะครับตัดได้แทบจะทุกวัสดุตัดได้เจาะได้นะครับตัดได้หลายท่านะครับหงายขึ้นคว่ำลงได้หมดนะครับใช้ อยู่ที่หัวเนี่ยครับไปใส่หัวแปรงก็สามารถขัดพื้นขัดอะไรได้ด้วยนะนะครับสามารถเอาไปขัดได้ด้วย เอาไปเจาะได้มันก็อยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนตัวใบมีดนะครับว่าให้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะครับ ก็ เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ ควรมีไว้ติดบ้านนะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้แทนเลื่อยมือนะครับตัดไม้ตัดเหล็กตัดท่อ ได้หมดนะครับตัดแต่งกิ่งก็ได้นะครับไม่ต้องฟันปลอดภัยกว่าพวกมีดพวก เลื่อยวงเดือนเยอะนะครับสำหรับคนที่ กลัวเรื่องของความปลอดภัยนะครับเลื่อยชักนี่ บอกเลยว่าอันตรายน้อยมากนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอันตรายเยอะมันแค่สั่นเฉยๆนะครับ มันแค่สั่นเฉยๆนะครับเนี่ย โดนนิ้วเงี้ยก็ไม่เป็นไรเยอะนะครับมันไม่ได้ แรงเหมือนพวกที่ต้องหมุนด้วยความเร็วด้วยหินเจียด้วยวงเดือนนะครับค่อนข้างจะปลอดภัยเลยนะครับ หรือหลังโครงหลังคาไม้เก่านะครับอาคารเก่านะครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบใส่ใบที่มันเป็นใบแบบ เขาเรียกอะไรใบที่เหล็กผสมไม้ได้ครับตัดได้ทั้งไม้ทั้งตะปูตัดทีเดียวเลยก็ได้นะครับก็สามารถรื้อได้รื้อทั้งอาคารได้เลยด้วยเครื่องตัวนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับกับ เลื่อยชักนะครับ ของ Skil นะครับ RS ห้าแปดสองห้า SE ยี่สิบ นะครับชื่อยาวมากนะครับ One Hand Recip Saw นะครับ ชื่อตรงตัวของมันนะครับก็ จบการรีวิวประมาณนี้ครับผม